ข้อคิดหนุนใจ
โดย แพท บัทเลอร์ ไดสัน สดุดีบทที่ 34 ข้อที่ 18 พระยาเวห์ทรงอยู่ใกล้ผู้ที่ใจแตกสลาย และทรงช่วยผู้สิ้นหวัง ผู้เขียนได้รับข้อความจากเพื่อนที่เคยร่วมชั้นเรียนว่า ลูกไม่อยู่กับเราแล้ว ข้อความนั้นทำให้ท่านตกใจและเศร้าใจมาก ในเวลาเดียวกันเพื่อนของท่านคนนั้นมีลูกชายวัยหนุ่มชื่อสตีเฟน ซึ่งป่วยเป็นโรคปอดอักเสบ และกำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เพื่อนร่วมชั้นคนอื่นๆของผู้เขียน และคุณแม่ของสตีเฟน ต่างช่วยกันอธิษฐานเพื่อให้เขามีอาการดีขึ้น ผู้เขียนมั่นใจว่าลูกชายของท่านจะต้องมีอาการที่ดีขึ้น และบอกกับเพื่อนของท่านอย่างนั้นอยู่บ่อยๆ ว่าท่านทูลขอพระเยซูให้พระองค์ทรงช่วยปลอบโยนอยู่เคียงข้างเพื่อนของท่านอยู่เสมอ เมื่อ 30 กว่าปีก่อนตอนที่ผู้เขียนเสียลูกชายวัย 3 ขวบไป ตอนนั้นไม่ว่าใครจะปลอบโยนท่านอย่างไรก็ไม่สำเร็จ ความเศร้าโศกเสียใจของท่านทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของท่านหยุดไปหมด ท่านรู้สึกหมดหนทาง จนวันหนึ่งหลังจากที่เสียลูกชายไปไม่กี่เดือน ท่านก็อ่านหนังสือพิมพ์และเจอข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่พรากชีวิตลูกสาววัยรุ่นของชายคนหนึ่ง ที่เคยเป็นนักฟุตบอลจากโรงเรียนมัธยมของท่าน พระเยซูทรงช่วยให้ท่านวางความเศร้าโศกเสียใจของท่านลง และเขียนจดหมายถึงเพื่อนของท่าน ซึ่งเป็นพ่อของเด็กสาวคนนั้น ท่านเขียนและบอกเขาว่าตัวท่านเองก็สูญเสียลูก และถ้าตอนนั้นเขาต้องการใครจะคุยด้วย ท่านก็ยินดีจะรับฟัง เพื่อนของท่านไม่เคยตอบข้อความของท่าน แต่นั่นเป็นก้าวแรกไปสู่การเยียวยารักษาจิตใจของท่าน คือการยื่นมือไปหาพ่อแม่ที่สูญเสียลูกเหมือนท่าน หลังจากนั้นเป็นเวลาหลายปี ท่านมีโอกาสได้เขียนจดหมายหรือส่งข้อความไปหาพ่อแม่ที่สูญเสียลูก ในข้อความเหล่านั้น ท่านบอกพวกเขาว่าท่านรู้สึกเสียใจมากแค่ไหน ที่ทราบว่าพวกเขาสูญเสียลูกไป เพราะท่านเองก็สูญเสียลูกชายไปเหมือนกัน และหากพวกเขาอยากจะพูดคุย ท่านก็ยินดี ท่านอยากจะบอกพวกเขาว่า เมื่อเวลาผ่านไปทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น ชีวิตของพวกเขาจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิม 100% และพวกเขาจะไม่มีวันหยุดคิดถึงลูกที่จากไป แต่พวกเขาก็จะได้พบกับความชื่นชมยินดีอีกครั้งได้แน่นอน ตอนที่ท่านสูญเสียลูกชายไป สิ่งที่ท่านต้องการมากกว่าสิ่งอื่นใดก็คือความหวัง และท่านก็ได้พบกับความหวังนั้น เมื่อท่านเข้าใกล้พระเยซู ให้เราเขียนข้อความหนุนใจใครสักคนที่กำลังอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจ
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่